สวัสดีทุกคนทุกท่านที่อยู่ช่องแม่จัดให้ ชาแนล วันนี้ผมจะมาเล่น วี เอส เอส อัพ สาม กับลูกซองควงกันนะครับ แล้วก็ตัวละครเคนนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เริ่ม
เพราะว่ารักกันมาตั้งแต่ต้นบ้านอยู่ใกล้กันเป็นคนบ้านเดียวกันแล้วคุณแม่ ในหนัง พูดได้ไหม คุณสองชายและคุณ
โหเล่นยากครับทุกคน มันเล่นยากทุกคนคือมันมันมันยิงยากนะทุกคนแต่สโคปกระโดดยิงอะ
คุณพ่อ
เล่นโคตรง่ายอะ
แม่เป็นครูฐานะครอบครัว
ตายครับ
กลาง
อ๋อ
ฝั่งของผู้หญิงคือลูกนักธุรกิจดังในภาคใต้
ตายแล้ว ดูนะดูนะดูนะ
มีรถไฟฟ้าใหญ่ที่สุดธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
เราต้องวิ่งอ้อมครับทุกคน
ที่ภาคใต้คุณผู้ชมว่ารู้จักกันยังไงคุณผู้ชมตั้งแต่ โจ๊กเนี่ยเป็นคนเก่งมากเป็นนักกีฬา ตอนนั้นครอบครัว
ตาแตกอีกแล้วอะ
ไปต่อเทนนิสให้กับคุณปุ๊ก แล้วก็เกิดความ ไม่เจอหน้ากันบ่อย
จะทำอะไรให้ดูนะครับทุกคนสูตรนี้ก็คือสูตรที่ผมชอบทำที่สุดแล้วนะครับ ขังตัวเองอยู่บนบ้านนะครับทุกคนแล้วก็ฝึกยิงหัวครับ ฝึกยิงหัวข้างล่างอ่ะ
ต้องห่างกันไปสมัย
นี่แหละฝึกการฝึกยิงหัวของผมในสูตรนี่คือการฝึกอย่างนี้ครับทุกคน
โจ๊กไปเป็นครู
โอ้ยฟัก
กันตลอด
ผมโดน วี เอส อีกแล้ว
ออสเตรเลีย
ไอตัวนี้มันเล่น วี เอส อ่ะ
เดินจากตำแหน่งเล็กๆเลยนะคะรองศาสตราจารย์ คือห่างกัน ยังติดต่อกันตลอดเหมือนกับ
มันอยู่ไหนวะ
ท้ายจนถึงวันนี้คุณผู้ชมสามสิบปี
รอ ตายครับ นี่คือปืนสั่งทรายอีกปืนนึงที่ดีมากเลยนะทุกคน ผมจะตายครับทุกคน ผมแตกแน่นอน เฮ้ย ผมโดนบอดยิงหัวตายครับทุกคน เฮ้ย อีกแล้วเหรอ ได้ ผมขอเปลี่ยนปืนก่อน มา ผมจะเล่นสองปืนเลยนะ ผมฆ่า วี เอส ไปแล้ว ตอนนี้ผมจะเล่น กอซ่า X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  โคตรดีอะกอซ่าเนี่ย
คุณปุ๊ก
ไป ดู
ต้องขออนุญาต
แป๊บนึง ปรับอันนี้ก่อน
สื่อออนไลน์อะไรก็มีนะคะคุณพ่อเมื่อวาน
ให้มันอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ กอซ่าดีนะทุกคน ผมบอกเลย ยิงหน่อยละสี่สิบอะ ในในแรงไหนก็ดีนะ
บอกฉายาเฮียชาของแก๊ง ชาบิ๊กโจ๊ก
ฟัก ผมตายอะ คือมันเหล็กอะ เข้าใจไหม
มากบารมีแต่ไม่ได้มาเปล่านะคะแม้ว่าลูก
แฟก
พ่อตาที่บอกว่ามากบารมีเนื่องจากว่าเป็นนักธุรกิจและเป็นนักธุรกิจ
ตายเถอะ อย่า
คือเขาบอกว่าสมัยก่อนคือรถบขส ขาหัก รถระโนด
คือคือคือที่ออกแต่ซองควงอะซอง ตาย
แบงค์โคไลด้า
วู้
ที่กรุงเทพ
มันไม่เคยได้เลยดูดิ
ไป
มันมัน
และเป็นโรงแรมที่
อ๋อ ผมรู้เหลี่ยม
สปอร์ตที่เป็นเล่าว่า
เนี่ยมันไม่โดนนะนี่แหละคือที่ที่ผมอัดตัวบ่อยก็เพราะอย่างเงี้ย เพราะอย่างนี้แหละ
เมือง
ค่อยๆล่ากครับทุกคน
ธุรกิจเนี่ยค่ะแล้วก็ไปที่
เดี๋ยวมันเจอเกลือ
ที่นี่พักที่นี่แรกๆก็บอกว่ามาทำงาน
ฟัก
เฉยก็มีคนบอกว่า
ผมต้องรีบฆ่ามันอ่ะคือ วี เอส เอส อ่ะเนี่ยคือข้อโกงมันอ่ะมันคือยังไงรู้ไหมก็นี่แหละข้อโกงมันอ่ะ
ก็คือรับ
ลากหัวคมๆครับ
ก็ใจอ่อน
ปืนอะไรก็ได้ขอให้เป็นปืน เอ อาร์ ผมลากได้หมดอ่ะ แค่แค่ลากตัว เจ นะครับ ลากตัว เจ มันก็จะติดอ่ะเนี่ยโคตรง่ายอ่ะ ถ้าลากหัวปืนอะไรมันก็ลากได้หมดอ่ะสไนก็ลากได้นะผมเคยทำอ่ะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ลากหัวด้วยบาเลตอ่ะ สามปืนแล้วมามาตอนแรกผมกะจะทำแค่สองปืนนะมามาไหนๆก็เล่นละผมจะเล่นสองปืนเลยแล้วกันไอ้สามปืนอ่ะ บาเลตสองบอก สับบาเลตเลยครับทุกคน
นะคะวันนี้
แต่ผมต้องปรับอันนี้ก่อนนะครับทุกคน
สนิทสนมกับครอบครัวพ่อตาแม่ยายและก็รู้จักครอบครัวบิ๊กโจ๊กคุณสมบัติคุณผู้ชมมาคุณสมบัติบอกว่า
ปรับให้มันตรงอ่ะ ไม่ตรงวะ
อ๋อผมก็ยอมรับคือที่เรียกว่าเฮียชาเนี่ยนะคนกรุงเทพอาจจะเรียกกันแต่ชาวบ้านเรียกว่าเถ้าแก่เซ้งงวนเป็นคนที่มีฐานะ
คนดูผมเอาอันนี้ได้ไหม
เมื่อหกสิบปีที่แล้วโดยครอบครัวพ่อตาแม่ยาย
ง่ายกว่าเยอะเลย
ทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงสีที่ระโนดมาก่อนแล้วก็ขยายกิจการเข้ามาอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองแล้วก็ได้สัมปทานเส้นทางการเดินรถสายใหม่ระโนดสงขลาตั้งแต่เดี๋ยวคนจะไปสงสัยว่าใช้อิทธิพลหรือเปล่าตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบสอง อ่ะ ห้าสิบสี่ปีที่แล้วบิ๊กโจ๊กเนี่ยยังไม่ได้เป็นตำรวจเลยก็คือ
มาเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าเราสับอ่ะ
เพราะนอกจากจะมี เพราะฉะนั้นคนในพื้นที่รู้จัก ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
แค่เราไล่ตัวเกียร์นะดูนะอันนี้คือเป้านะ
ครอบครัว
อ่า
ครอบครัวข้าราชการ
นะดูนะ
และครอบครัว และครอบครัว
เนี่ยมันมันมันจะโดนเงี้ย ผมผมจะลองเล่นสามนิ้วดูนะ ถ้าเล่นถ้าเล่นบาเลตอะแล้วผมต้องเล่นสามนิ้วนะครับ ก็คือมันจะต้องแบบ นิ้วชี้อะนิ้วชี้อะผมจะต้องกดกดสับปืนตรงเนี้ยเนี่ย ปึ๊บ ดูนะ
ถนนเพราะเมื่อก่อนไประโนดต้องไปทางเรือ
ผมสับไม่ค่อยเป็นนะครับทุกคน เพราะว่าผมไม่ใช่สายสไนนะ มันจะแปลกๆนะ มา เดี๋ยวลองดูนะ เล่นได้ไหม แต่ผมผมแนะนำเลย Barrett อะแรงใหญ่อะแต่แต่แนะนำให้แคมป์อยู่บนบ้านนะ แคมป์บ้านๆหรือก็หาที่ดีดอะ อีกแล้ว Barrett ผมเกลียด Barrett แล้ว เอ้ยไม่ใช่ดิไอวีเอสอะขอขอหาที่แคมป์ก่อนนะครับ
จากชาวบ้านที่จะเดินออกไปกินข้าวในซอยแถวละแวกบ้านไม่เห็นมี
เนี่ยเนี่ย หาที่แคมป์ก่อนได้ไหม
เดินกันเป็นพวน
เออ
ปกติ แล้วตอนที่เจอเขี้ยว
แม่งไม่เคยได้หรอก
ปีห้าแปดบิ๊กโจ๊กกลับมาอยู่ที่บ้านก็ใช้ชีวิตเหมือนชาวบ้านปกติเหมือนกันไม่ได้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่หรือมียศศักดิ์ ถึงขั้น แวะไป ที่วัดประจำของครอบครัว ยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นแหละแล้วบิ๊กโจ๊กถามว่ารู้เห็นหรือเป็นคนสั่งการ
โอ้ย
เรื่อง ที่มา
โอ้ย
อะไรไหม คุณลุง
นี่เลยครับ อย่าอย่าด่าผมว่าผมกาก
แกเป็นคนดี
ดูดิผมกากไหมล่ะ ดูจากทรงแล้วอ่ะ
ว่ายิ่งตำแหน่งสูงคนยิ่งเกี่ยวข้อง แล้วก็
เนี่ย ดูดิผมโคตรกากอ่ะ
คือคือคือตรงนี้มันมันเป็น
แต่ผมชอบเล่นนะ Barrett แรงใหญ่อ่ะ คนไม่รู้หรอกว่าผมชอบเล่นมาก ผมจะตายแล้ว
มอง
โอ้โห โดนสไนอีกแล้ว เนี่ย ดูดิขนาดสกายด้วยกันนะผมยังกากอ่ะ เอาดิ ผมกากแค่ไหนอ่ะ
นะเรื่องของการไม่รู้แต่ว่าว่าที่นี้
มันจะกากอะครับทุกคน มันจะเป็นอย่างนี้เลย คือ คือมันจะเป็นอย่างเงี้ย เวลาผมยิงอะผมจะต้องสายปุ่มยิงอย่างเงี้ย มันจะต้องสายไปทางขวาหรือทางซ้ายอะ
นิสัยส่วนตัวคือที่
สำหรับผมนะ แต่ถ้าเกิด
คุยกัน
ยิงจริงๆนะ
ตั้งแต่ปีห้าแปด
ปึ๊ก
ตอนที่ว่าโดนเตะกัน
อย่างเงี้ย คือไอตัวรูปยิ้มเนี่ย ให้เราเล็งครับ แล้วก็ แล้วก็
แต่เราให้กำลังใจ
เนี่ย มันจะไม่โดนครับทุกคน โทรศัพท์ดีๆอ่ะมันจะโดนครับ ผมเคยเล่นโทรศัพท์ดีๆแล้วนะครับ เห็นไหมครับทุกคน ดูครับ มันแหลกไหมล่ะ คลิปนี้ผมบอกเลยนะครับ ใครได้ดูคุณจะ มันจะคุณภาพต่างกันนะครับ โทรศัพท์ดีกับโทรศัพท์ไม่ดีอะ
แล้ววันนี้คือจริงๆ
ดูครับทุกคนผมไม่อยากจะบอกแค่นั้นแหละ โอ้โห อันนี้นี่ขำนี่คือผมไม่เล่นนะครับ ผมหัวร้อนนะครับ โอ้ผมหัวร้อนจัดเลยเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ยผมยังฆ่าได้สองตัวอยู่เลย
แล้วก็ไปเจอที่มินนี่ ตอนนี้ยังอยู่ที่ชุมพร นะคะก็คือที่ ใช่ไหมคะคือตาม เพราะไม่มี
โอ้ยนี่เล่นยากจัด
ที่นี่เดี๋ยว
ไม่ใช่โทรศัพท์ลื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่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 ย
ว่าวันนี้
ผมจะตาย
มินนี่
เนี่ย
ใช่ไหมคะ
โอ้ย
นี้เรื่องของที่มา
มันไม่ปาไอวอนอะ
ของสาย นะคุณผู้ชมคะกลายเป็นว่าวันนี้ ตัวละครที่ถูกจับกุมตัวกลุ่มพลเรือน
เคเนโมสิน้อง
ส่วนใหญ่
น้อง
มินนี่ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่
คือผมโคตรผิดหวังอ่ะ
แล้วตอนนี้ เพื่อน
ผมอุตส่าห์ปรับปรุงนะเนี่ย
นี่ผมบอกรู้จักกันไหม
ดูดิ
นี้
ดูดิคนดูมันเล่นยากอะดูโทรศัพท์ผมดูเน็ตมันขึ้นทีละสาม ถ้าโทรศัพท์ดีจริงอะมันจะขึ้นทีละสามสี่อะ
โจ๊ก มาด้วยกัน โต๊ะบ้านสวัสดิการแล้ว ตำรวจ
โอ้ย
อาจจะเจอเหตุการณ์แบบ
โอ้แหลกชิปเป้งเลยคนดูดูดิในคลิปอะที่ถ้าเกิดคนดูดูในคลิปนะ ในคลิปที่ผมลงไปนะมันมันดูไม่แหลกเว้ยแต่แต่เวลาเล่นอะดู ได้ห้าตัวก็ดีแล้วนะถ้าเกิดผมเล่นในแรงใหญ่อะคือมันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับทุกคน มันโดนมันโดนนิดเดียวน่ะเข้าใจไหม ความรู้สึกอะ
คุณพ่อผมไม่ทราบรู้ไหมว่าเป็นพ่อเลี้ยงแกเพิ่งออกไปประมาณสามปี ออกจากตรงนี้แหละออกจากบ้านนี้ ก็ไม่เห็นอีกเลย ครับครับ
เอ้ย
ครับ ก็เห็นก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมแกถึงทำแบบนี้ เป็นเป็นทางเป็นทางมืด
อืม อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าทำแบบนี้
น่ะถ้าเกิดผมสอบดีๆมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ลูกแฟนแกผมไม่รู้ว่าแต่งงานหรือยังผมก็ไม่ทราบ
นะครับผมสับดีๆมันจะเป็นเหมือนตามเมื่อกี้นะ
คือมีลูกคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วเนี่ย
มันต้องเดินช้าๆเหมือนบอทนะเข้าใจไหมแต่อย่าเดินอย่างนี้นะมันจะโดน Desert งัดนะครับทุกคน
ไม่ใช่นายตำรวจนะคะ
แล้วมันก็จะโดนปืนลูดง่ายๆงัดครับ นะ
คือ
โอ้ fucking you man shoot
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องที่ทราบแค่
โดน
เรื่องจริง
โอ้ยผมอยากอยู่ตรงเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้มันเป็นที่แคมป์นะ มันเป็นที่แคมป์ที่โคตรดีอ่ะ
วันนี้จะต้องเล่า
ตก ตกอีกแล้ว
นี่
ตกอีก ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว
แต่ล่าสุด
ตกอีกแล้ว
มันเกิดขึ้น
ตกอีกแล้วตายครับ ทุกคนครับผมตายครับ ยิงหมดหมดครับตอนเนี้ย
นี้ครอบครัวของคุณคุณผู้ชม ร้องเรียนผ่านอมรินทร์ทีวีขอ
ตายครับเนี่ยครับทุกคนคือผมต้องไปอยู่ตรงเมื่อกี้
จะถูกเอาไป
เมื่อกี้อยากเกิดตรงเมื่อ กี้ ยังไงผมก็ไม่รอดเห็นไหมทุกคนมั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 นถ้าได้ห้าสิบตัวนะผมจะปิดคลิปเลยนะ
นี้คือ แล้ววันนี้ครอบครัวของแต่ละคนเปิดใจกับอมรินทร์ทีวีนะคะเขาไม่รู้เลยว่าบัญชีธนาคารที่ถูกให้เปิดเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับบัญชีม้าเอาทางด้านของคุณยุพาพรก่อน
ตาย
ล่าสุดนี้ไปเจอกับสามีค่ะ ที่ตำรวจ
โอ้ย
ที่บ้านพัก
ช็อตโดนหัว
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ด้วยค่ะ
ลองดูภาพนะครับ
อีกเก้าตัวแล้วว่ะทำไงดีวะ เฮ้ยผมตกใจอยู่นะ โอ้ยโอ้ย
เบอร์
เฝ้า ฟะ
สี่คัน
ผมขอขึ้นบนบ้านให้ได้ก่อนนะครับทุกคนขึ้นบนบ้านได้เมื่อไหร่มันตายกันหมดแน่
วันที่เกิดเหตุก็คือยี่สิบห้า
พวกโง่
ที่ผ่านมาเช้าเลยนะ
โอ้ยโอ้ย
ภาพนี้
ฟัก
มันมาประกอบ
ฟัก
ที่เราได้มีโอกาส
ฟัก
คุย
รีมงเซอร์
คือเอา
สูตรนี้ไม่มีไม่มีพลาด ไม่มีพลาดหรอ
แล้ววันนี้ก็ทำหน้าที่ทั้งพ่อแล้วก็แม่
ไม่มีพลาดเหรอ
แม่ดำเนินคดี
ไม่มีพลาด
ที่มันมันสลด
ว้า สูตรนี้ไม่มีอยู่จริง
ร้องไห้แม่ ที่ผ่านมาที่ผ่านมา เพื่อนของเพื่อน
เดี๋ยวมันต้องกดตรงนี้วะ อ๋อมันต้องกดไอ้ตรงปุ่มตรงนี้นะ
แทนให้หนึ่งพันห้าร้อยบาท
อ๋อผมรู้แล้วผมจะต้องเล่นบาเลตยังไงให้มันเท่ๆ คุณดูนู่นนะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ความรู้สึกอะ
เงินภรรยา
เนี่ยความรู้สึกมันจะประมาณเนี้ย เนี่ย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 
เปิดไว้ มีเงินหมุนเวียนหลายหมื่นบาท
มันจะความรู้สึกประมาณเนี้ย
ไม่ผ่านการตรวจสอบ มีการ ชื่อนี้นะผมก็รีบไปปิดบัญชี สิงหาคมใช่ไหมฮะ
ผมขอร้องผมขอขึ้นก่อน
เดียว จับเลย
แม่งมันตกอีกแล้ว
รู้จักกับเจอเจอเป็นเจอเป็นญาติ
ฟัก
เพื่อนเพื่อนอีกที แล้วก็เพื่อน
เฮ้ยขึ้นบ้านได้ไหม
ชักชวนเราไปเปิดบัญชี
ขอร้องเธอขอขึ้นก่อน
แฟนเรา
ขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อน
ไม่
ขอขึ้นก่อน
ว่า
ไม่ไหวแล้วนะ
เปิดบัญชี
ขอขึ้นก่อนดิ
ผมไม่รู้เขาว่าเขาเปิดมาแล้วเขามาพูดให้ผมฟัง
ได้เท้าก่อนเท้าก่อนอ่ะ เจอกูแน่ ใครแม่งยิงนะ
ตอนนี้
เจอกูแน่ยิงแม่งหมด
เดินหน้า วันนี้
เฮ้ยมึงจะยิงทำไมวะแม่ง
คุณผู้ชม
ไม่มีทางยิงโดนหรอก
แม่เอารูปคุณสองเดือน
โอ๊ย
อมรินทร์ทีวีช่วยหน่อยนะไม่รู้จะทำยังไงจริงๆวันเดียวกันเลยยี่สิบห้ากันยาย วันที่บ้านบิ๊กโจ๊กถูกค้นกับอดีต ของ
สีหมด
ว่าภรรยาไป
ยี่สิบจำเริญสุขสมาวันเจริญน้อยสบายสบายสบาย
ที่ผ่านมาคบกันมา ยี่สิบ ปีภรรยาไม่เคยเล่าให้ฟังว่าไปรับจ้างโรงสีที่ไหนรู้แค่ว่าขณะ
โอ้ผมแตกอีกแล้ว ยังไม่ถึงห้าสิบแปดห้าสิบเก้าตัวเลยโอ้ย
คือไปทำงานที่บ้าน
ยิงทำไมวะเท้าก้นผมเกลียดเท้าก้นเนี่ย
วันค่ะไม่มีเงิน
ข้อดีมันคือลูกซองมันทำไมมันไม่เล่นลูกซองมันจะเล่นดีทำไม ตายแยะ โอ้ยผมเกลียดเท้าก้น ดูนะคนดูดูนะมันโกงยังไงอะดูนะมันยิงทั่ว ยิงทั่วผมบอกแค่นั้นแหละ ถ้าคุณโดนเท้าก้นยิงอ่ะ มันจะเป็นประมาณนี้ ความรู้สึกผมอะ อ่ะดูนะทุกคนถ้าเกิดผมใช้ปุ่มยิงซ้ายนะครับ แล้วผมเอาสโคปมาไว้ตรง นี่ดีวะ
ที่นู่นไปขี่ม้าสบายต่างประเทศ
นี่ดูนะดูนะดูนะ ถ้าผมใช้ตรงนี้
เขาไม่ตามจับมันเหรอวะ
โอ้ตายอ่ะมันไม่ได้ผลแล้วอ่ะ หรือว่าเราจะต้องเอาไว้ตรงนี้
ตัวของ ผู้ต้องหาชัดเจนแล้ว
โอ้ผมรู้แล้วผมจะเอาปุ่มใช้ไว้ตรงนี้นะ
สามีของ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หนึ่งในผู้ต้องหา
ตรงปุ่มซ้ายนะ
จับ
แล้วผมจะเอา
เมียผมเนี่ยเคยไปทำงาน บ้านเป็นแม่บ้านของเนนี่ แล้ว
อ่ะแล้วผมจะเอาอันนี้ ไว้ตรงนี้นะแล้วเวลาเราสับเนี่ยผมจะต้องสับตรงนี้นะ เรามาดูนะว่ามันจะเป็นยังไง
ถูกจับ
น่ะ โดนอีกแล้ว
บัญชีมาให้มันเหรอ
ถ้าเราเล่นสี่นิ้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เอาบัญชีมาให้อีนี่เหรอ
กับเรื่องของเว็บพนันออนไลน์เพราะเป็นชาวบ้านธรรมดา ไม่รู้ว่าเขาไปบัญชีตอนไหน รู้
ใช้แบบเดิมอ่ะดีละ
แม่ของมินนี่มาขอสำเนาบัตรประชาชน
ใช้แบบเดิมเถอะง่ายกว่าเยอะ
ถูกตำรวจจับ คิดว่าเรื่องบัญชี
ธนาคารเจ้าตัวไม่ไปเปิดให้ได้ไง
ถูกนำชื่อและ
จับธนาคารไม่
ใช้แบบเดิมเถอะครับทุกคนผมผม
ประชาชนไปแค่เนี้ยเหรอ
ธนาคารเบิก
ตายเถอะ นานทุกคนครับเจ็ดสิบสี่บวกเจ็ดสิบสี่ใช่ไหมครับ มันก็จะได้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดใช่ไหมครับทุกคน
ทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชน
แล้วมันไม่ตายครับทุกคนแล้วมันโดนไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสามมั้ง โอ้ยหกสิบตัว เป้าหมายของผม
ถูกต้องแล้วก็เอาของเขาไปเจอ
อะไรนะ
คือเจ้าตัวไม่ได้
ผมจะรู้อ่ะ
จับ
แป้งแป้ง
บุคคลสมรู้ร่วมคิดอะไร
โอ้ยมันให้ไม่เดียวเลยนะ คนดู ผมจะสับยังไงผมจะสับ ผมจะสับ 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 ว้าผมนี่ มันต้องแบบมันไอไอเนี่ยมันต้องตรง
แต่นี้บอกว่าเขาเอาไปทำอะไร
มันต้องตรงนะมันต้องตรงกับตัวตัวศัตรูน่ะ ผมรู้วิธีการเล่นบาเลตอย่างถูกต้องละ มันไอไอตัวรูปยิ้มอ่ะที่ผมตั้งไว้มันจะต้อง อยู่กับตัวคนอ่ะอย่างเงี้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยยูเอ็มพี ปุ๊ช ปุ๊ช นี่มันจะโอ้ยโอ้ยผมเริ่มเล่นเป็นละ มันจะต้องอยู่ตรงนี้
เงินลดลง
แล้วก็ ตรงนี้ แล้วก็ตรง ดูนะดูนะดูนะ เฮ้ยผมเริ่มเล่นเป็นแล้ว เฮ้ยผมเล่นเป็นแล้วอ่ะบาเลตอะ
แต่ว่าแค่มอง
อาจอยู่เนี่ย เฮ้ยอย่างนี้ก็เล่นกระบอกเดียวได้นะ เฮ้ยคนดูผมเล่นไปแล้วมันมันต้องแบบเฮ้ยเป้าติดตัวเขาจ้า ดูนะดูนะนะ ดูนะไอตัวนี้นะตัวนี้นะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหม คนดูผมเล่นบาเลตได้แล้ว จากการฝึกมาประมาณยี่สิบนาทีได้ แต่ถ้าเกิดเจอลูกซองก็ไม่รอดครับทุกคน แนะนำว่าถ้าไปเล่นอะไรเนี่ยให้มีบาเลตหนึ่งกระบอกแล้วก็ลูกซองอะไรก็ได้หนึ่งกระบอกนะครับทุกคนไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ครับ
อืม อืม ขอให้
คนดูผมหลบอย่างดิจิตอลน่ะหลายรอบ ดูนะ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 เจ้า หรือไม่คุณก็ทำแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดทำแบบเนี้ยมันจะช้าไงคนดูผมหลบอย่างดิจิตอลน่ะหลายรอบ
ต้องใช้บัญชีม้าในการโอนเงินเข้าบัญชีตำรวจซึ่งเรื่องนี้อาจารย์บอกว่า ไม่ได้ต้องใช้บัญชีม้าในการโอนเงินเข้าบัญชีตำรวจซึ่งเรื่องนี้อาจารย์บอกว่า
ดูนะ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 เจ้า หรือไม่คุณก็ทำแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดทำแบบเนี้ยมันจะช้าไง
ไม่ได้
คนดูผมหลบอย่างดิจิตอลน่ะหลายรอบ ดูนะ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 เจ้า หรือไม่คุณก็ทำแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดทำแบบเนี้ยมันจะช้าไง <laughs>
ต้องใช้บัญชีม้าในการโอนเงินเข้าบัญชีตำรวจซึ่งเรื่องนี้อาจารย์บอกว่า ไม่ได้
ชิปละ โอ้ผมปิดไม่ทันอ่ะ ถึงปิดทันมันก็เจาะได้อยู่ดีอะ เนี่ยแม็กเจ็ดอะไรเอามาให้หมดครับถ้าเกิดเราจะเล่นไอไอ Barrett อะในใน rank ใหญ่นะ เฉพาะ rank ใหญ่นะ หมวดสี่สี่ก็เล่นไปเถอะ เนี่ย มันจะเป็นมันเนี่ย ถ้าเกิด Zone ฟรีตายเขาปรับให้มันมี ice wall สักแปดเก้าลูกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะทุกคนเนี่ยมันจะตั้งกันอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะโดน Barrett เจาะ ice wall เนี่ย มันจะถ้าเกิดตัวไหนมันโง่เล่นเล่น snipe กับผมนะมันจะมันจะมันจะตายครับ ผมหาตัวเล่น snipe อยู่เนี่ย เอานะเอานะเอานะตัวนี้นะตัวนี้นะผมก็ตายอีกแล้วนะ
มันมีสามเก้าเก้าเนี่ย
คนผมตายอีกแล้วว่ะ คือผมไม่เข้าใจทำไมมันตายง่ายจังวะ นี่ไง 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 ขอปรับอีกครั้งหนึ่งนะ เอาไอ้ นี่ มาไว้ตรงนี้ ลองดู เฮ้ยได้อยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย ฟัก ฟาส โอ้ยมันทำไมมันต้องมีข้างหลังด้วย
แล้วพันเกาเกาไหน
ออกว่าไม่ต้องทำหนูไม่ต้องส่งเสียงเยอะนั่งเฉยๆก็ได้ลูก
เฮ้ยมันมีตัวบวก
เขาก็รำคาญเอา
What the ผมไม่ได้ออกเลยนะเนี่ยผมคือมัน เล่นผมอย่างเดียวเลยนะ วะ อืม อืม ตายเถอะขอร้อง ขอร้องอย่าตายอย่าตาย อย่าตายนะก๊อฟห้ามตายก๊อฟจะห้ามตาย ก๊อฟห้ามตาย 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 ตาย ในที่สุดมันก็ตายครับตัวนี้ และผมก็ตายอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าผมโดนซองควงครับ ชายคนนี้นะครับเขาอยู่แรงโกนะโอ้โหเขาเขาเล่นตัวนั้นนะครับตัวที่มันจะเพิ่มเงินอะนะ ผมเจอตัวนี้อีกแล้ว แน่ <laughs> ใครมีที่บอกผมด้วยนะครับวิธีการสับ Barrett นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่จัดให้ ชาแนล ให้ถึง สองพัน sub นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ